ฮัลโหล ตอนนี้พวกเราอยู่ที่เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะเป็นทางเข้านะคะ นี่ไง <laughs> แค่วัน ลมแรงปะ
ทำไมลูกโป่งทำไมลูกโป่งแล้วเดิมเลย
เดี๋ยวน้องมาใหม่จะนำเที่ยว วันนี้ก็มืดฝนแล้วเราก็ขออนุญาตเที่ยวแค่ตรงนี้เนาะไปเดินนำไปเลย ค่อยๆเดินเด้อ อุ้ยไปทางไหนกันดี
โอเค
ไปทางนี้เหรอ อุ้ยนู่นใครนอนอยู่ตรงนั้น ป้าป้าของเราป้าป้านอนอยู่ ระวังไป เดี๋ยวจะให้น้องมาใหม่พาทัวร์ก็แล้วกันเนาะพอเราเข้ามาด้านในก็จะมีลานจอดรถอยู่ฝั่งนี้และฝั่งตรงโน้นที่จอดรถเยอะแยะมากมาย ไปเลยค่ะไกด์นำมาเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนเอ้าคัน ไปไหน นำมาเลยค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะทุกคนมีร้านคุณสายชน มีจุดชมวิวอยู่ตรงนู่นด้านในวันก่อนที่เข้าไปก็จะมีปลาคาร์ฟด้วยบอกปลาคาร์ฟ บริเวณด้านข้างสวยมากทุกคนเห็นสันเขื่อนตรงโน้นด้วยนะเดี๋ยวเราจะพาไปเนาะ เดี๋ยวเที่ยวตรงนี้ก่อน
เอาเหยียบมันทางซ้ายเลย
จริงดิ ได้ ตรงนี้เหรอ ครับ มาแล้วค่ะไหนๆเราก็มาแล้วเซลฟี่กับป้ายสักหน่อยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้นนะตรงนู้น ตรงไปเลยจ้า ไหนบอกไม่ถ่ายไง <laughs> ไปนั่งเลยไปนั่งเลยค่ะ หนึ่งสองสาม หล่อมาก ครับผม เหมาะมากกับการมาปิกนิก
Yes เย็นสบายว้าว
อารมณ์ดีมาก สวยอีกแล้ว ตรงนี้มีแผนที่ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้ว <laughs> เอา ตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ ป๊าป๊ารู้สึกยังไงคะเหนื่อยไหม <laughs> อ๋อ จุดชมวิวนะคะ ก็ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นจุดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้วยอยู่ด้านใน ตรงโน้นนะคะ
โอเค
เยอะแยะเลยค่ะ อุ้ย เขาวงกตด้วยเหรอ ตายแล้วเราจะหากันเจอไหมเนี่ยมาใหม่ไปไหนแล้ว อยู่นี่เอง ครับผม อาหารมาค่ะ1 2 3กระโดด1 2 3หล่อมาก พลังเหลือเฟือค่ะ บริเวณสันเขื่อนนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงไฟฟ้า สวยมาก
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องมาใหม่ทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย